เอาดูก่อนที่ ทุกสองในนั้นช่วงในความเจ็บใจใดความไข่ใจมีนะครับเริ่มวันนี้ก็ออกมาเปิดแบงกล้วยนอกกลางทุ่งนาครับพี่น้องครับ วันนี้ห้อยเทว่ามาเปิดแบงกล้วยลูกคอกน้อยเทเนาะ
ครับผม
เอาสวัสดีครับห้อยเทครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีเสาร์วันที่4พฤษภาคม2567ครับพี่น้องเหลือเปิดแบงยังตัวเทมาเลย
สองแม่ท้องครับอีกหนึ่งแม่ลูกครับ
ทุ่มหนึ่งแม่ดูครับเนาะ
ครับผม
เอาตัวแรกแข้งมันนี่ โอ้คืออ่างงี้ดิห้อยเทนี่ โอ้ก็ดีเนาะอันตัวแรกนี่เพิ่นสถานะมันท้องไม่ห้อยเทนี่
ครับผม ท้อง8 เดือนแล้วครับ
ท้อง8 เดือนนะครับเนาะท้องก็พอได้ห้อยเทนี่
โชคมงคลครับผม
ท้องก็ถูกของคนนะครับเนาะ ท้องพอถูกของคนเดี๋ยวจะเดือนห้อยเท
8 เดือนแล้วครับผม
8 เดือนนะครับเนาะ โอ้
เป็นสาวท้องแรกครับ
ไงนะครับตัวนี้ เป็นกล้วยสาวทองแรก
ครับผม
ฟันแท้กี่คู่ครับนี่
สองคู่ครับ
ฟันแท้2คู่เอานี่อัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนว่าเทบอกเพิ่นเบิ่งในห้องมานี่
นี่แหละครับที่เด็ดเพิ่นครับ
ป๋าที่เด็ดเลยพี่น้องกระบาลเขาไงน้อยเทเนาะ
ครับผม
กระบาลเขาไงเอิกหนาวเผาไงครับกี่เบ็บม่นดีบ่อยเทนี่
มันดีครับวันเรียนบาท
บ่ได้แต่งนะครับเนาะ ฟันแท้จะคู่หอยเท
สองคู่ครับ
ฟันแท้2คู่ท้องก็พอโชคมงคลจักเดือนหอยเทนี่
8 เดือนกว่าครับ
ท้อง8 เดือนกว่าห้วยโอ้โหเหลือพระท่านตัวนี้ นี่ครับโชคมงคลนะครับพี่น้องนี่ครับคาแชมป์19สนามตัวนี้ม้อยเทนี่
ครับผม
แม่งครับพี่น้องทองได้8 เดือนกว่า ครับนี่ครับของดีราคาถูกครับ โอ้ไงเลยครับตัวนี้ครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งความหนาความไงครับพี่น้องส่วนสูงหลายได้หอยเทนี่
142ครับ
สูง 142แม่งพี่น้องเอ้ยของไงของหอยขี่มาเปิดแบงครับมื้อนี้เปิดแบงกลางทุ่งนาเป็นหอยเทเนาะเป็นบรรยากาศดีๆเลยครับมื้อนี้
บวกลบครับผม ครับผม
เอาแต่ผมถึงพายางเมืองไทยครับไทย ไงดีป่ะครับพี่น้อง โอ้หางดีเนาะหอยเทเนาะ
หางเงาดีครับหางลามดี
ตัวทองไว้หอยเทนี่
อันนี้ครับ
ตัวทองไว้ครับนี่
ตัวท้องเรียบร้อยครับประกันทุกอย่างครับ
รับประกันทองนะครับเนาะโอ้ตัวนี้ใหญ่นะครับ นี่ครับ โอ้ที่เด็ดเพิ่นนี่กระบาลเขาใหญ่เลยพี่น้องมั้งครับ สูง142บวกลบหน่อยเทเนาะสาวทองแรกนั่นมาครับ
ครับผม
โอ้ใหญ่ๆตัวนี้ครับพี่น้อง เอามานี่เปิดราคาได้หอยเทมานี่
เปิดไว้49,000 บาทครับ
49,000 บาทนะครับเนาะ
ครับผม
ผู้ที่กำลังมองหากล้วยอยากได้กล้วยไปเลี้ยงนะครับเด้อโทรเข้ามาสอบถามหอยเทเลยครับเอาฝากเบอร์โทรได้หอยเทเฮ้ามานี่
063ครับ
063
117ครับ
117
0186ครับ
0186นะครับนี่ครับเพิ่นอยากตื่นกล่องยังไงเด้อพี่น้องแต่ว่ากล้วยนี่ใสดีบ่หอยเทนี่
นิสัยดีครับจับได้ครับ
รับประกันตำนี้ทุกอย่างบ่หอยเท
รับประกันทุกอย่างครับ
โอ้สุดจัดเลยครับตัวนี้ครับโอ้กระบาลเขางี้ครับแม่นี่แม่แรกเนาะหอยเทเนาะ ทองสาวทองแรกครับเบิ่งแข้งขาบกเผางี้ครับพี่น้อง เปิดไป49,000 บาทเนาะหอยเทนี่
ครับผม
มีรถบริการส่งฟรีบ่หอยเท
มีครับผม
หอดเฮียนเลยนะครับเนาะ
ฮอดหน้าบ้านเลยครับ
โอ้สุดจัดเลยครับตัวนี้ว้ามึงหนาเขาครับ สาวทองแรกครับ เอาบัดนี้ไปเบิ่งแม่ที่สองคุณต่อครับบัดนี้ เอาหอยเทมานี่แม่ที่สองนะครับเนาะ
ครับผม
แม่ที่สองนี่สถานะเพิ่นท้องไม่หอยเทนี่
ท้องเก้าเจริญ9 เดือนกว่าครับ
เฮ้ย เก้าเดือนกว่าอีกเดือนหน้าก็ได้กินน้องตัวนี้บ่หอยเทนี่
แม่นครับ
โอ้ถ่ายลั่นล่ะครับพี่น้องกกหางไงครับตัวนี้โอ้ ครับ เขาข้อดีน้อยทีตัวนี้เนาะโอ้ถ่ายดีครับตัวนี้
ข้อดีครับผม
อ่างลึกน้อยทีบัดนี้ส้นสูงหลายน้อยทีตัวนี้
141บวกลบครับ
141บวกลบครับเนาะ สถานะทองก็พอเก่าเจริญในจักเดือนของหอยเทนี่เก้าเดือนนะครับเนาะ
9 เดือนกว่าครับ
แม่งพี่น้องอีกเดือนก็กลัวก็ได้กินต้มน่องแล้วครับ นี่ครับเก้าเดือนกว่าก็ทองก็พอเก่าเจริญนะครับพี่น้องนี่ครับรับประกันท้องกันเนาะหอยเทตัวที่สองนี่เนาะ
รับประกันครับผม
แม่ที่สองครับสูง141โอ้งามตัวนี้ครับพี่น้องมึงครับ สุดจัดอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับโอ้ถ่ายดีครับพี่น้อง งามบ่ครับพี่น้องมึงครับโอ้ย ให้กล้อง บรรยายรูปเลยครับตัวนี้ มึงถ่ายนะครับตัวนี้ ถ่ายลั่นตัวนี้แม่นหอยเทนปะ
ครับผม
ใกล้สิได้กินต้มน่องตัวครับนี่โอ้ โอ้ตัวนี้งามครับพี่น้องเอ้ยตัวที่สองของหอยเทนะครับส่วนสูง141บวกลบเป็นหอยเท
ครับผม
ตัวนี้รู้ไหมตัวหอยเทนี่
ตัวหนึ่งครับผม
โอ้ลูกมันแล้วตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ตัวนี้งามเลยพี่น้องตัวนี้ครับ อ่างลึกดีครับถ่ายดีเอาข้อดีหน่อยเทแล้ว บัดนี้มีอัตลักษณ์กล้วยไทยบ่ให้เทบัดนี้
มีครับมีครับ
โอ้ตาแต้มดีครับตัวนี้ตาแต้มแจ่มจ้ำ เบิ้งเผาครับป้าเบิ้งครับนี่ครับเบิ้งเผาครับ เผายิ่งไงเลยครับนี่ครับ แผ่นหลังกว้างครับแม่ที่สองของหอยเทมานี่เปิดไปราคาในหอยเทมานี่
ตัวละ49,000 บาทแค่นี้ครับ
โอ้ย หอยเทไปรักกล้วยมากครับก็เปิดถือครับมานี่49,000 บาทหอยเทนี่
ของดีราคาจับต้องได้ครับ
โอ้เกษตรกรจับต้องเลยนะครับแม่ที่สองของหอยเทครับเอาฝากเบอร์โทรแม่ที่สองในหอยเทมานี่
063ครับ
063
117
117
0186ครับผม
0186หอยเทนะครับเนาะ
ครับผม
มีรถบริการส่งฟรีนะครับ
นี่ครับผม
หอยเทครับ โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นนะครับเด้อผู้อยากได้ควายไปเลี้ยงแม่ท้องสองแม่นะครับเนาะ นี่นะครับเอาจูงเงินเพิ่นมึงในหอยเทเอายางเหยียบห้อยเก่าคือผู้เฒ่าว่าครับ โอ้ยยางงามครับพี่น้องครับ งามงามตัวนี้ครับแม่ที่สองของหอยเทครับ โอ้ยถ่ายลั่นละพี่น้องเอ้ย สูง141บวกลบเปิดไว้49,000 บาทนะหอยเท
ครับผม
ภาคกลางยังคิดค่ารถกันไหมนะครับเนาะแต่ว่าภาคอีสานนี่ กะโทรมาต่อรองกันได้แต่บ่หลายม้อยที่
ได้ครับผม
โอ้ นี่แหละครับ โอ้งามงามตัวนี้ครับแม่ที่สองครับ ราคาทอนก็แม่แรกน้องไฮทีเนาะแต่ว่าแม่แรกนี่เป็นสาวทองแรก
ครับผม
ครับเอาไปเบิ้งแม่ลูกของเพิ่นต่อครับโค้งสุดท้ายครับวันนี้ เอาครับวันนี้ห้อยเท่ห้อยอันโค้งมีเป็นโค้งแม่ลูกบ่ห้อยเท่นี่
ครับแม่ลูกครับผม
โอ้ผมก็ได้ดูว่าเรียกตัวละห้อยเท่นี่ครับ
มีลูกตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวที่สองครับนี่
โอ้แม่ส้นสูงแล้วในห้อยเท่นี่
143บวกลบครับ
143บวกลบแล้วเนาะโอ้ห้อยตัวนี้มึงหางครับพี่น้อง เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงอยู่น้อยๆเท่เนาะ
ครับผมลูกกินนมดีครับ
โอ้แต่ว่าถ่ายดีครับเบิ่งลูกครับเพิ่นเป็นลูกสาวพอได้ห้อยเท่นี่
ลูกสาวเบิ้มจูเนียร์ครับผม
ได้อายุจักเดือนแล้วครับอายุ
2 เดือนนิดๆครับ
โอ้ลูกสาวหนังเหลืองหุ้ยดีครับพี่น้องมึงครับ โอ้แม่สูง143บ่ห้อยเท่นี่ลูกตัวเมียนะครับเนาะ
ครับผม ลูกตัวเมียครับ
สวยงามครับเอา แม่เพิ่นจากจ้อยจังน้อยเนาะห้อยเท่เนาะขาดหญ้าเนาะ
ขาดหญ้าครับลูกกินนมดีครับ
นี่ครับเบิ่มจูเนียร์นะครับนี่เอาวันนี้แม่เพิ่นเบิ่งครับมึงอัตลักษณ์ครับ
ชัดเจนครับ
ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์อายุนี่ครับลูกสาวเบิ่มจูเนียร์ครับ ใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องนี่ครับเบิ่มจูเนียร์นะครับของกามปูฟาร์มครับนี่ครับ โอ้ ส่วนสูง143
ครับผม
โอ้พี่น้องเป็นกล้วยได้ลูกว่าเราตัวนึงน้อยก้อยอ๋อเท่เนาะ
ครับผม
โอ้ครับออกงามๆเลยครับมึงแม่ครับ นี่ครับมึงลูกเพิ่นครับพี่น้องลูกหนังเหลืองหุยงามงามครับพี่น้อง ลูกสาวได้อายุได้2 เดือนครับ นี่ครับ ขวัญดีเด้อพี่น้องลูกสาวครับ มันถ่ายครับถ่ายดีครับลูกสาว วันนี้แม่โค้มแม่ลูกนี่เปิดไว้ร้ายไปได้ห้อยเทนี่
ก็ได้53,000 บาทครับ
53,000 บาทนะครับเนาะ โค้มแม่ลูกครับนี่ครับ สุดจัดอีกแล้วครับนี่โอ้งามงามครับโค้มนี่ครับ พี่น้องไผที่กำลังอยากได้กล้วยไปเลี้ยงนะครับเนาะ โทรเข้ามาสอบถามหอยเทเลยครับเอา แม่ลูกครับขอเบอร์โทรในหอยเทมานี่
063ครับ
063
117ครับ
117
0186ครับ
0186นะครับเนาะ ผู้ใดที่อยากเข้ามาชมกล้วยนี่เขามาใส่หอยเทนี่
อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นี่ครับยินดีต้อนรับทุกเพศทุกวัยน้องหอยเทเนาะ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกอบกล้วยงามเลยได้อครับพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจผมหากล้วยแม่ลูกงามๆถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้มาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับ เปิดไว้53,000 บาทนะครับตัวนี้ครับ คนถ่ายลูกกับถ่ายแม่ครับพี่น้องถ่ายงามนะครับกล้วยคุ้มนี่ครับ ไอ้มีหญ้าหลายก็เอาไปกินหญ้านะครับช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกจักเที่ยพี่น้องเอ้ย ทางภาคอีสานร้อยเอ็ดเฮาก็แล้งครับ แต่ว่ากล้วยนี่ โครงสร้างดีครับแม่นี่ครับยืนดีครับ ลูกครับมึงหน้าตาลูกครับมึงแข้งขาลูกครับ แข้งขาลูกงามเลยพี่น้องครับ ถ่ายดีครับ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ